เดี๋ยวนะนั่นประกาศเหรอ ชื่อนี้ดูเป็นไงบ้าง ดูเหมือนพวกโรคจิตไปหน่อยอะ
แล้วต้องเป็นชื่อนี้ล่ะ
เรามีสี่ไม่ใช่สอง
ถ้ามันดูลึกลับแบบนี้โอเคไหม
ไอ้นี่เขาเอาแบบนี้ดีกว่า
โคตรแต๋วแหววเลยอะ
เอาแบบเรียบๆเหมือนคนทำงานดีไหมล่ะ
โอ้จืดแบบคลาสสิกนะสิ
เอาของใครมา อันนั้นก็ใช้ไปแล้ว
เฮ้ยลองกลับไปดูอันแรกสิ นี่ล่ะที่พี่อยากได้ ถึงแม้ตัวเกมจะถูกเลื่อนออกไป ชาว community อย่างพวกเราไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน กับ mod เกม Team Fortress สอง ที่ชาวโลกกำลังจับตามองกันอยู่ ได้กลับมาโลดแล่นบนตลาด Steam อีกครั้ง Team Fortress 2 Classified ใช่ล่ะครับ นี่คือเกม Team Fortress สอง Classic และทำไมมันถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อ และได้ถูกเลื่อนวางจำหน่ายออกไป ตอนนี้พี่เรสและทีมงานได้ไปหาข้อมูลมาให้แล้ว เดี๋ยวพี่เรสจะเล่าให้ฟังแบบไม่ใช่คลิปตอนดูกินข้าว แล้วก็ไม่ใช่คลิปที่เอาไว้ดูกล่อมนอน เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญของวงการเกม Team Fortress สอง ของพวกเรา ว่าตัวเกมหลักนั้นจะยังสามารถอยู่ได้หรือไม่ หลังจากที่เจ้าเกมตัวนี้ได้ลงวางจัดจำหน่าย เราแฟนๆเกม Team Fortress สอง ตัวยงน่าจะรู้กันแล้ว ว่าเกมนี้เคยมีชื่อเดิมว่า Team Fortress 2 Classic ซึ่งพี่เรสก็เคยทำข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้ไปแล้ว ซึ่งก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ แต่ว่าข้อมูลอาจจะไม่ตรงกัน เพราะคลิปนั้นมันก็หลายปีมาแล้ว แถมทำได้แค่ สาม คลิปเอง เพราะภาคหลักอัปเดตบ่อยมาก ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เราจะมาเล่าย้อนความไปนิดหน่อย อย่างที่รู้กันวาวอนุญาตให้เกม Team Fortress สอง Classic นั้นเป็นหนึ่งในตัวเกม mod ของเกม Team Fortress สอง ที่สามารถมาวางจับจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม Steam ได้ มีการประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับปล่อย trailer Double Down ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า มีภาคไทยด้วยนะอย่าลืมไปดู ซึ่งตัวเกมได้มีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้เหล่าแฟนเกม Team Fortress สอง นั้นเนื้อเต้นกันใหญ่ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น วันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณตีหนึ่งในประเทศบ้านเรา ทางผู้พัฒนาเกม Team Fortress สอง Classic ได้ทำการระงับเนื้อหา ปิดบังเนื้อหาบนหน้าร้านค้า และเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปแบบไม่มีกำหนด ทำให้เราเกมเมอร์พากันตกใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะพี่เรดที่เพิ่งจะทำคลิปโปรโมทไปเสร็จมันมาเพราะว่าไม่ได้คุยกับทางทีมงานพัฒนาโดยตรง เพราะปกติพี่หนาวเป็นคนคุยให้
สัตว์ไอเจ็บใจชิบหาย
และปริศนานั้นก็ยาวนานจนถึง สอง เดือน จนกระทั่งวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า หน่วยข่าวกรองอย่างพี่หนาวก็ได้มาแจ้งพี่เรดว่าเกม Team Fortress สอง Classic จะมาแน่ๆ พร้อมกับแจ้งกำหนดวันวางจำหน่าย คือวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับปล่อย trailer ที่เปลี่ยนชื่อตัวเกมจากเกม Team Fortress สอง Classic เป็นเกม Team Fortress สอง Classified และทำไมถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเกม สาเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับ อย่างแรก Team Fortress สอง Classic ไม่สามารถเป็นเกม mod หรือเกม demo ได้ ตามกฎของพี่วาวได้กำหนดไว้ เพราะงั้นตัวเกมที่กำลังจะลงนี้จะกลายเป็นตัวเกมใหม่ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับตัวแฟรนไชส์หลัก อย่างที่สอง ป้องกันการสับสนของตัวชื่อเกม อย่างที่รู้กันบนตลาด Steam ของเรานั้นมีเกม Team Fortress ถึง สอง เกม ได้แก่ Team Fortress ทู และ Team Fortress Classic ซึ่งเป็นของพี่วาวทั้งคู่เลย อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาในวงการ Team Fortress อาจจะเกิดการสับสนได้ เพราะงั้นก็เลยต้องคิดชื่อใหม่ ตาม trailer ที่เขาปล่อยออกมา พร้อมกับข้อความ
ขอโทษนะ
แต่ก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่ง พอเรื่องนี้ไม่ได้มีการถูกหยิบขึ้นมาคุยในไลฟ์สด Team Fortress Update โดยเกฟนิวอลซึ่งในไลฟ์สดซะส่วนมากจะคุยเกี่ยวกับอัปเดตในตัวเกมภาคหลักมากกว่า สิ่งที่พี่เรสรู้สึกเป็นห่วงว่าเกม Team Fortress สอง ภาคหลักนั้นจะอยู่ยังไง หลังจากเกมภาคนี้ได้ถูกปล่อยออกมาแล้ว จากการคิดวิเคราะห์ดู น่าจะไม่มีผลกระทบมากเท่าไหร่นัก เพราะ Team Fortress สอง Classified จะไม่มีการ trade item เหมือนกับภาคหลัก และระบบของภาคใหม่นี้ก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ว่าแค่จะเพิ่มความสดใหม่เข้าไปในตัวเกม Team Fortress สอง เฉยๆ เหมือนกับ What If ที่คลาสสิกแต่สดใหม่ สานฝันวัยเด็กของไอ้พวกเด็กโข่งที่อยากจะทำเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง หรืออาวุธใหม่ๆ ในธีมของเนื้อเรื่องเกม Team Fortress สอง จะมีคนเล่นภาค Classified มากแค่ไหน และภาคหลักนั้นจะมีคนเล่นน้อยลงหรือไม่ เราก็ได้แต่รอดูคำตอบ หลังวันที่ สามสิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบหก นี้ เพราะ Team Fortress ไม่ใช่เกม แต่คือผู้คนที่รักในตัวเกมนี้ต่างหาก